ไม่น่าเชื่อว่าบริเวณแยกราชประสงค์ที่เป็นย่านธุรกิจการค้าอันทันสมัย กลับกลายเป็นพื้นที่ทางจิตวิญญาณ เป็นที่สถิตของบรรดาทวยเทพหลากนิกายหลายความเชื่อบริเวณราชประสงค์ในอดีตเมื่อราวร้อยปีก่อน เป็นพื้นที่ที่มีคลองตัดผ่านถึงสองเส้น เป็นเส้นทางสัญจรที่คนสมัยก่อนเชื่อว่า บริเวณที่เป็นทางแยกมักจะมีอำนาจเหนือธรรมชาติ ภูตผีเทวดาสถิตอยู่ เพื่อปกปักรักษา ควรแก่การเคารพนบน้อม กระทั่งต่อมาพื้นที่วังเพชรบูรณ์ถูกรื้อถอนปรับพื้นที่มาเป็นศูนย์การค้ามีการถมสระน้ำ หรือถอนพระภูมิเจ้าที่ จนเชื่อกันว่าเป็นเหตุให้เกิดอาเพศเหตุร้ายต่างๆ นับตั้งแต่ห้างไทยไดมารูที่ลงทุนโดยนักธุรกิจญี่ปุ่นเกิดไฟไหม้ จนต้องย้ายมาอยู่ที่ศูนย์การค้าราชดำริอาเขตฝั่งตรงข้าม กระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตระกูลเตชะไพบูลย์ได้ประมูลเช่าพื้นที่เพื่อสร้างศูนย์การค้า World Trade Center แต่ก็ต้องประสบเหตุร้ายต่างๆนานา ทั้งเรื่องปัญหาทางการเงิน อุบัติเหตุระหว่างการก่อสร้างจนมีผู้เสียชีวิต และแม้ว่าศูนย์การค้า World Trade Center ได้ถือกำเนิดขึ้นที่สี่แยกราชประสงค์ แต่ก็ต้องประสบภาวะขาดทุน และเปลี่ยนมือไปเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ก่อนจะพบกับหายนะอีกครั้งในเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มคนเสื้อแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ศาลพระพรหมเอราวัณนี่คือจุดเริ่มต้นของการมี พระเป็นเจ้าคุ้มครอง ศูนย์การค้าใช่ไหมกระจายไปแต่ก่อนนี่มีศาลพระภูมินั่นเอง ใช่ไหมมันเริ่มต้นแต่ถามว่ามันเติบโตขึ้นมาการไอการที่เป็นธุรกิจอะ ยิ่งใหญ่โตขึ้นมาก็ต้องระวังนั้นนั่นทีนี้ก็เริ่มระบาดไปใช่ไหมฮะ จากพระพรหมเอราวัณมาเป็นพระตรีมูรติพระคเนศพระลักษมีพระนารายณ์ แล้วแต่ใครที่เป็นเกจิอาจารย์จะจะแนะนำ นะฮะ
จะด้วยอาถรรพ์ของอำนาจเหนือธรรมชาติหรือคำอธิบายใดๆก็ตาม ผู้คนในยุคสมัยยังคงต้องการที่พึ่งพิงทางจิตใจ สี่แยกราชประสงค์ พื้นที่ทรงอิทธิพลทางธุรกิจการค้าแห่งนี้ จึงเป็นสี่แยกชุมนุมเทพเจ้า ที่เหล่านักธุรกิจต่างสรรสร้างขึ้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้การค้าของตนรุ่งเรือง ไม่เพียงเท่านั้น ประชาชนผู้คนทั่วไปในถิ่นที่อื่นๆ ต่างพากันมาหาที่พึ่งพิงทางจิตใจด้วยเช่นเดียวกัน
พระพรหมนี่นะคะก่อตั้งเมื่อพศสองสี่เก้าหกครับเป็นการที่สร้างโรงแรมเอราวัณแล้วเสร็จแล้วสร้างไม่สำเร็จสักทีหนึ่งก็เลยท่านหลวงอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ก็เลยประชุมกันแล้วก็ให้สร้างพระพรหมขึ้นมาการสร้างโรงแรมก็เลยสำเร็จขึ้นมาแล้วนับตั้งแต่บัดนั้นมาก็มีคนมาไหว้อยู่เรื่อยๆเมื่อสมัยลูกเรียนอยู่อะเสร็จแล้วก็อีกสองวันจะจ่ายค่าเทอมลูกไม่มีของบนโต๊ะแต่มีของขายเยอะนะก็เลยหันมาหาท่านยกมือไหว้ว่าเสด็จปู่ขอให้วันนี้ลูกช้างขายของได้เยอะๆได้จ่ายค่าเทอมลูกเถอะลูกชายค่าเทอมถึงแล้วไม่รู้จะทำยังไงวันนั้นเสด็จปู่ก็ให้ขายของจนหมดร้านหมดทุกๆอย่างจนเงินพอเป็นหมื่นน่ะได้ไปจ่ายค่าเทอม
สี่แยกราชประสงค์ในวันนี้จึงคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นธูปควันเทียน เสียงบนบาน สอดแทรกอยู่ในกระแสเสียงอันกระหึ่มดังของสื่อโฆษณาในยุคดิจิทัล ที่แห่งนี้จึงเป็นสี่แยกและจุดตัดของทุนนิยม บริโภคนิยม กับจิตวิญญาณนิยม